จักรยานเนี่ยมันเติบโตขึ้นที่ด่านซ้าย เพราะว่ามันก็มี การ สร้างเครือข่ายนะตอนแรกเราก็สร้างเครือข่ายที่โรงพยาบาล เราทำอยู่แล้วตอนหลังมาเนี่ยเราก็จะไปทำที่ ที่โพนสูงที่โพนสูงเนี่ยเราก็พบว่ามี ทีมงานหลักอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะฮะก็คือเอแล้วก็แฟนนะครับอีกคนนึงก็คืออาจารย์วพิษ ที่จัดแข่งขันกีฬาเมื่อกี้เนี่ยนะครับได้ได้แข่งกีฬากันหมดได้แข่งแล้วเราก็เห็นความตั้งใจจริงนะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่หมอประทับใจเอต้องยอมรับว่า ภาพที่เอพาเด็กขี่จักรยาน ภาพนั้นแหละเอต้องเก็บเป็นประวัติศาสตร์ไว้หมอดูภาพนั้นจาก Facebook ที่เอทำนะคือคนมันทำด้วยใจ นะฮะทำด้วยใจเสร็จเมื่อมีโอกาสเนี่ยหมอคิดว่าเราคงต้องจัดสรรจักรยานให้เพราะว่าไม่อยากให้ยืมละไปไปหมดมาแต่จักรยานนี้ที่ให้ทั้งออฟทั้งเอต้องเข้าใจนี่เป็นเป็นสินสินทรัพย์ของออฟและเอต้องดูแล ส่วนออฟเอจะไปตีไงก็ได้ผมไม่ได้มอบนี่ให้เด็กนะครับมอบให้ดูแลเด็กรุ่นนี้จะโตขึ้นคุณแม่มีเงินสะสมแทนที่ลูกจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่ก็เก็บเงินขายข้าวโพดนะครับไปซื้อจักรยานให้ลูกขี่เด็กจักรยานนี้ก็จะได้รุ่นต่อไปอีก ถูกไหมครับคราวนี้บ้านเมืองเราเนี่ยเด็กๆเนี่ยแทนที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้นบึ้นไปเที่ยวกันมันก็ใช้จักรยานคราวนี้บ้านเราเนี่ยแถวโพนสูงนาหินหางนาเนี่ยมันมีทางเล็กทางน้อยไว้สำหรับให้เลาะรู้จักคำว่าเลาะไหมครับเลาะไปนู่นนี่เราก็รู้สึกปลอดภัยถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเด็กขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็มาเลาะในเมืองมาคว่ำตรงหน้าบ้านหมอนะครับมันก็อันตรายงั้นถ้าเกิดนี่เป็นจักรยานนำร่องเอออฟเข้าใจไหมครับนะผมอยากจะบอกว่า กิจกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เพราะทั้งเอและออฟเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับแล้วก็ทีมและปีนี้บอกเอออฟเลยคือบ้านโรงเรียนกลุ่มโพสูงก็ต้องจัดจักรยานอีกยังไงก็ต้องเอาปีที่สองให้ได้เอนะคือหน้าที่พวกเราคือเราต้องสร้างเวทีให้กับเด็กนะฮะภาพภาพนั้นเอหมอประทับใจมากนะครับคราวนี้อันที่สองที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือทีมโรงพยาบาลของคุณหมอก็คือ อภิชาติกับบาสเองเขาเป็นตัวตั้งตัวตีบาสเนี่ยเขาเป็นคนคอยจูนคอยปรับเครื่องให้นะครับแล้วเราก็มอบจักรยานนี้หลายที่แล้วนะแต่เราคิดว่าถ้าไม่มีสองคนเนี้ยที่ทำให้เขาเรียกว่าทีมจักรยานมันเข้มแข็งขึ้นได้เนี่ย มันก็ลำบากนะมันวันนี้มันเหมือนกับว่าทีมจากสาขาจักรยานเราเองก็ได้เติบโตนะตอนนี้หมอจะทำที่ไหนแห้วหมอบอยตอนนี้ไอ้บาสไปละไปช่วยกัน คือแต่ว่าวิธีการงานของหมอคือจะไม่ใช่ว่าอ้าวเรียกประชุมทุกที่ให้ไปหมดหมอเสียของหมดเราทำสำหรับคนที่มีใจในจักรยานนั่นเองมันมันจะเกิดความรักความภาคภูมิใจแล้วถ้าเกิดชาวบ้านเนี่ยเห็นคุณค่าของเอกออฟที่ทำตรงนี้นะครับนะ ซื้อจักรยานอีกเรื่อยๆเข้าใจไหมครับดีกว่าไปซื้อมอเตอร์ไซค์เนาะเออซื้อเสร็จก็ลูกได้ขี่ได้ซ้อมนะเออเออได้ได้มีกิจกรรมหมอก็จะดีใจเข้าใจไหมครับนะเออแต่ถ้าเกิดซื้อมอเตอร์ไซค์เอ๋ด้วยภาพนั้น หมอก็บอกโอ้กินใจมาก
ใจบ่อีได้จักรยาน
ใจครับ
ได้จักรยานนี่เอาไปเฮ็ดหยัง เออไปถีบอยู่ทางใด
โรงพยาบาลบ้านหนองเรือครับ
ติเออเราอีสอนหมู่มาถีบนำบ่
ชวนครับ